สวัสดีครับ พบกับคณะสปอยซีรีย์นะครับ ก็เพิ่งดู MOUSE ep8 จบนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ep7 เมื่อวานที่อัปโหลดลงเนี่ย โดนลบทิ้งนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็น คลิปหรือว่าเป็นช่องที่เท่าไหร่แล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขออนุญาต ไม่มีภาพไม่มีคลิปนะครับ มีแต่รูปภาพตัวเองล้วนๆ ขี้เกียจทำใหม่หลายช่องแล้ว ยังไงรบกวนกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ก็ต่อจากขอเกริ่นก่อนเท่าที่จำได้นะครับจาก ep7 นะครับ ที่จองบาลึมนะครับ เข้ารับการผ่าตัดกับ ซุงโยฮันนะครับ ก็ซุงโยฮันเนี่ยตายแต่ว่าจองบาลึมเนี่ยรอดนะครับ หลังจากที่จองบาลึมรอดจาก ep7 แล้วเนี่ยเขาก็กลายเป็นเหมือนกับอัจฉริยะ มีความสามารถในการสืบสวนมากขึ้น เก่งขึ้น ปราดเปรื่องขึ้น ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น 1% นะคือคนที่เป็นไซโคพาธใช่ไหมครับ จะมีโอกาส 99% ที่จะเป็นไซโคพาธคือทายาทของฆาตกรโรคจิตเนี่ยแล้วก็จะมี 1% ที่มีโอกาสที่จะเป็นอัจฉริยะ ตอนแรกผมคิดว่าจองบาลืมเนี่ยจะเป็น 1% ที่ว่าแต่ว่า ep8 นะครับ มาเหมือนกับทำท่าจะเฉลยว่าเป็นอีกทางฉีกออกไปเลย นะครับ หลังจากที่จองบาลืมใน ep7 เนี่ยเขา ช่วยกันกับสายสืบโกมูจีใช่ไหมครับทำการสืบสวนหาฆาตกรเนี่ยปรากฏว่าใน ep8 ตอนเริ่มต้นมานะครับ เขาฉายให้เห็นอดีตของเด็กชุดเหลืองอะครับ เด็กเสื้อเหลืองที่เอาหนูไปปล่อย ใช่ไหมครับ แล้วปรากฏว่าหนู ก็หลุดออกมาจากไอ้ กรงที่ขังงูตัวนั้นได้นะครับ แล้วก็วิ่งทำให้เด็กชุดเหลืองตรงเนี้ยวิ่งตามงูไป แล้วก็ไปเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กผู้หญิงคนนั้นเหยียบหนูที่วิ่งออกมาฮะที่เด็กเสื้อเหลืองเอาใส่เข้าไปในกรงงูเด็กผู้หญิงคนนั้นนะครับเหยียบหนูตายแบบเละคาส้นตีนเลยครับ เพราะฉะนั้นผมขอสันนิษฐานตรงนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะคิดยังไงบ้างนะฮะผมสันนิษฐานว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะน่าจะเป็น สายสืบชเวฮงจู อันนี้จากการคาดเดาของผมนะที่ดู ep8 มาแล้ว ใครคิดเห็นยังไงก็ ลองแชร์ลองอะไรกันมาดูได้นะครับ อันนี้เป็นการคุยเฉยๆนะครับ แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งครับ คือฉากที่ เหมือนกับสายสืบชเวโฮจูครับ ผมว่าตัวละครนี้น่าจะเก็บงำความลับบางอย่างเอาไว้นะ ผมว่านะ น่าจะมีหลาย ๆ อย่างเลยแหละ ที่เชื่อมโยงกัน เพราะว่าใน ep8 เนี่ยมีอยู่ฉากหนึ่งเขาเข้าเหมือนกับทำท่า แง้มเข้าไป หากับ แม่ เปิดประตูเข้าไปเจอแม่รู้สึกแม่เป็นแม่ของพัคยอนซูที่ตายไปอะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ สายสืบชเวเนี่ย มีกำไลของพักฮยองซูที่ตายไปด้วยทำให้แม่เหมือนกับจำได้คลับคล้ายคลับคลาแล้วก็วิ่งตามสายสืบชเวออกมานะครับจากใน ep8 นะ อันนี้จากข้อสันนิษฐานของผมผมว่าสายสืบชเวเนี่ย น่าจะเป็นคนคนเดียวกันกับพักฮยองซู นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจจากการดู ep8 อันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นด้วยไหมลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับใครคิดเห็นยังไง ก็คือใน ep8 เนี่ยหนังทำท่าเฉลยว่า จองบาลืมเนี่ยไม่ได้เป็นอัจฉริยะไม่ใช่ 1% จากที่คิดเอาไว้นะครับ แต่มันพีคตรงที่ว่าหนังทำท่าว่าจะ หนังให้เห็นตัวละครตัวหนึ่งก่อนนะครับ ชื่อว่าหมอพักมินจุนถ้าจำไม่ผิด กูมั่วหรือเปล่าวะเฮ้ย ชื่อว่าหมอพักมินจุนนะฮะที่เหมือนจะเป็นหมอที่ผ่าตัดให้กับจองบาลึมในตอนต้นของ EP7 แต่ใน ep8 เนี่ย โอบงอีมาเฉลยว่าไม่ใช่ คนที่ผ่าตัดสมองให้กับจองบาลึมเนี่ยเป็นหมออีกคนหนึ่ง แต่หนังไปเฉลยเหมือนกับว่า จองบาลึมแท้จริงแล้วที่รอดมาได้เนี่ย เป็นเพราะได้รับการผ่าตัดเอาสมองของ ได้รับการผ่าตัดเอาสมองของซง ของชื่ออะไรวะจำไม่ได้ละ โซยองฮันนะฮะได้รับการผ่าตัดเอาสมองของโซยองฮันเนี่ยมาใส่ไว้ในสมองของจองบาลืมแทน นะครับใน ep8 เนี่ยมีฉากที่จองบาลืมเข้าไปคุยในคุกกับ นักล่าหัว นะครับ โอ้โห คิดดูดิถ้ามันเป็นแนวเนี้ย มันฉีกมากเลยนะ นึกออกปะคือ1สายสืบชเว เป็นคนเดียวกันกับพักฮยองซุน อันนี้ที่ผมคาดการเอาไว้นะ แล้วก็จองบาลืมถูกผ่าตัด เอาสมองของโซยองฮันเนี่ยมาไว้ในสมองของตัวเองก็เลยรอดชีวิตมาได้ นะครับแล้วก็ จาก EP8 เนี่ย ต้องบอกเลยว่าสายสืบโกมูจีครับ ได้ไปฆ่าตัวละครตัวหนึ่ง ชื่อว่าอูแจพิวอูแจพิวนี่คือเป็น อดีตตำรวจที่เป็นรุ่นน้องของพ่อพักฮยองซู นะครับ ไม่ได้ฆ่าหรอกคือแม่ของพักฮยองซูเนี่ยเป็นคนฆ่าแต่ว่าสายสืบโกมูจีเนี่ยเขาอยากเข้าคุกเพื่อจะไปฆ่านักล่าฆ่าหัวใช่ไหมเขาเลยไปจัดฉากว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนฆ่าเพื่อจะเข้าไปอยู่ในคุกแล้วก็ไปฆ่านักล่าหัวอีกทีหนึ่ง เสร็จปุ๊บ EP8 จบ พบกับเรื่องหน้าใหม่วันพรุ่งนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันนะ